สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball ครับ ในตอนนี้นะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราเนี่ยก็กำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับในแคมป์ทีมชาติในวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมาไม่ครบแก๊งนะครับ ยังมาไม่ครบทีม นักกีฬาที่ไปเล่นลีกนอกเนี่ยยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้เข้าแคมป์ทีมชาติ แล้วก็ยังไม่ได้กลับไทยนะครับ รวมไปถึงเธอคนนี้เลยครับ เตยหัตถยาบำรุงสุขครับโหคนนี้นะครับ บอลเร็วทีมชาติไทยเราที่ มีฉายาว่าเจ้าแม่ไหลหลังนะครับ ที่ได้ไปเล่นให้กับทีมในลีกสโมสรชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับในวีลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้ ก็คือ Toyota Auto Body Quincy นะครับทีมนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเตยเนี่ยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับในวีลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้ พาทีมสโมสรโตโยต้าของตัวเองเนี่ยเข้าทะลุเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับในวีลีกญี่ปุ่นใหญ่ แต่น่าเสียดายที่พลาดไปนะครับในรอบ 4 ทีมก็ได้ที่ 4 ไปครองนะครับในฤดูกาลนี้ แต่ว่าก็เป็นผลงานที่ดีที่สุดของเตยแล้วนะครับที่ได้ไปเล่นให้กับทีมในญี่ปุ่นเนาะ และล่าสุดนะครับเตยก็กำลังจะเตรียมตัวเข้าแคมป์ทีมชาติ เพื่อเตรียมลุยต่อลุยศึก VNL 2024 นะครับกับทีมแล้ว รับรองว่าในปีนี้เนี่ย 2024 คือมันและก็สนุกแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนที่ไปเล่นลีกนอกเนี่ยฟอร์ม top form กันมากๆครับ รวมไปถึงเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วของเรานั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีโมเมนต์ความน่ารักนะครับ ความประทับใจเล็กน้อยของเตยนะครับที่ได้ไปอยู่ญี่ปุ่นกับทีม Toyota Auto Body Quincy ซึ่งเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับที่เตยไปอยู่กับทีมนี้ คือถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยทีมก็คงไม่รั้งไว้นานขนาดนี้นะครับ โมเมนต์ความน่ารักความประทับใจเนี่ยก็คือจะเป็นตามนี้เลยครับกับเพื่อนๆในทีมโตโยต้าในวีลีกญี่ปุ่น เตยก็ได้มีการเอาผัดไทยนะครับนี่เลยครับเมนูโปรดของใครหลายๆคนรวมไปถึงแอดเองครับ เตยก็ได้มีการเปิดตัวผัดไทยนะครับให้กับเพื่อนๆในทีมลองชิมแล้วก็ลองทานดูด้วยนะครับนี่เลยน่ารักมากๆโห เพื่อนๆโตโยต้านี่ก็คือคงติดใจอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าผัดไทยใครกินเนี่ยก็ต้องชมแล้วก็อร่อยมากอย่างแน่นอนดูครับคือเยอะมากๆเลยนะครับเตยพามาเนี่ย เพื่อนๆนี่ก็ถ่ายรูปแล้วก็อัพสตอรี่พร้อมกับข้อความขอบคุณนะครับเป็นภาษาไทยด้วยน่ารักมากๆนี่เลยและนี่ก็จะเป็นความประทับใจเล็กน้อยนะครับของเตยหัตถยาครับสำหรับเตยตอนนี้ก็จะเตรียมตัวเข้าแคมป์ทีมชาติแล้วนะครับเช่นเดียวกับทาง อัชราพรคงยศและก็วิภาวีศรีทองที่เพิ่งกลับมาจากลีกต่างประเทศนะครับส่วนคนอื่นเนี่ยก็เข้าแคมป์กันหมดแล้วนะครับชัชชุอรพรพันธ์นี่ก็มีอาการบาดเจ็บที่นิ้วเล็กน้อยแต่ว่าก็มีข่าวล่าสุดว่าหายดีแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปธนชาก็เข้าแคมป์แล้วนะครับแต่ก็ยังมีทางแนนทัดดาวนึกแจ้งกับทางลิเบโรนะครับตัวเก๋าอย่างเปียนุชแป้นน้อยซึ่งยังไม่กลับมาที่ไทยเพราะว่ายังต้องแข่งในลีกของตัวเองอยู่นะครับทัดดาวนี่ก็ทีมฮิตาชิในลีกญี่ปุ่น ส่วนทางลิเบโรปิยนุชแป้นน้อยก็ลีกอาเซอร์ไบจันนะครับลีกยุโรปคนเดียวเลยครับในปีนี้ ยังไงเราก็ต้องรอดูรอชมและรอเชียร์และฝากเป็นกำลังใจให้กับสองสาวที่กำลังเล่นลีกกันต่อด้วยนะครับ ครับจะเป็นตามนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ